สวัสดีครับ พอดีมาแปลงเกษตรของบ้านโนนสังข์ ของผู้ใหญ่สนธยา ผู้ใหญ่หนุ่ยพี่น้อง กับผู้ใหญ่นะ มาเบิ่งแปลงเห็ดเฟียงกับแปลงเกษตรเพิ่น เห็ดเฟียงอันสองกองนี่เก็บไปเทียบไป
เก็บแล้วนี่มันตัว มันรุ่นสอง
รุ่นสองเตะ เช้าได้อีกโลเช้านี่
มันได้ มันแปลงเดียว มันได้โลเดียว
อ๋อ
เฮ็ดแปลงเดียว
แต่ว่ารุ่นแรกสิได้หลายเด้เนาะ
แม่น รุ่นแรกเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวสิย่างเพิ่ง โอ้ บักเขือกำลังงามพี่น้อง เขือกำลังงาม อันนี้เพิ่นได้แล้วเพิ่นสิปลูกผัก เพิ่นว่าปลูกผักงามว่าซั่น นี่ บักเขือเพิ่นก็เก็บขายทุกมื้อล่ะ บักเขือช่วงนี้แพงพี่น้อง สี่หน่วยห้าหน่วยก็ 10 บาท เขือเพิ่นเก็บทุกมื้อล่ะ มีพริก มียามหันของเต็มเลย เพิ่นบ่ได้อยู่นะ เพิ่นก็เอาออก เพิ่นเฮ็ดเห็ดเฟียงหลายพี่น้อง อันนี้มันญี่ปุ่น นี่ระบบน้ำเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดทางไหน ทางนี้นะ อ๋อ เพิ่นว่ากองเห็ดอยู่ทางพี้ เดี๋ยว เป็นตาอยู่พี่น้อง ตี 4 เพิ่นก็ลุกมา มีนัดกันตี 4 มาเก็บเห็ดเฟียง เก็บหดน้ำหดหยังซอยกัน นี่ มื้อนี้เป็นจั่งใดนี่ ออกไป นี่พี่น้อง
7-8 มื้อแล้ว
ไปเปิดเบิ่งนี่
แปลงได้ปะ แปลงนี้ก็ได้
โอ้ กำลังแตกขาแจนทานพี่น้อง อ่ะ ไป อากาศเขา อันนี้อีกจักมื้อนี่
อันนี้เขาก็ได้ 7 มื้อ
อีก 4 มื้อติ
อีก 4 มื้อได้เก็บ
อ๋อ
ประมาณ 3 มื้อ
3-4 มื้อนะ นี่พี่น้อง ครับ เพิ่นก็ มื้อนี้ก็เป็นแปลงเก่าเพิ่น ช่วงมันฮ้อนเนาะ
แม่น
ได้เฮ็ดอยู่ในฮ่ม เฮ็ดโค้งก็บ่ได้เฮ็ดสูงปานใดตอนนี้ไหม
บ่ 140 บาท 140 ถ้าเฮาคุ้มพอดี แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดก่อนห่างจักหน่อย เพราะว่ามัน
อันนี้อยากที่ติ
ที่อยู่ อันนี้ประมาณ 20 เซนน่ะ เพราะว่า ครับ ฐานฮ้อน ประมาณ 20
มื้อนี้เก็บไปเสียไปนี่
มื้อนี้ก็แปลงไว้พร้อมกัน
หมอพร้อมกันนี่นะ
เอามาใส่เบิ่ง ก็ถ้าใส่ดอกสี
<laughs> โอ้ ขาวยานผ่านคือกันพี่น้อง แต่เดินดีอยู่ เดินดี เอา อีก 4 มื้อ 4 มื้อเพิ่นก็เก็บแล้วหลายหลายแปลงอยู่ตัวนี้ไหม
แม่น หลายแปลง
นี่ล่ะพี่น้อง สวนเกษตรเพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมก็มาเฮ็ดอยู่นี่ประจำนั่นล่ะ
เป็นปุ๋ยต่อเลย
เป็นปุ๋ยบำรุงดินต่อ พี่น้อง เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ ตี 4 เพิ่นก็มีนัดไปกินกาแฟอยู่นี่ล่ะนี่ อยู่เถียงนาน้อยนี่ล่ะ พี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังนี่
โค้งบวบ
อ๋อ อันนี้เฮ็ดค้างหมากบวบเนาะ
ได้ไม้เลยต่อใช่ครับ
หน้าเฮ็ดหยังคือท่าแท้ คือพม่าแท้
พม่าเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีล่ะพี่น้อง